สวัสดีครับผมซีช่อง ซี ดี แอล นี้จะมาทำชื่อกับ The Promised Neverland นะครับผมพันธสัญญา Neverland นั่นเอง ก็เป็นอนิเมะซีรีส์นะครับผม อี พี ที่ สิบแปด นั่นเอง ก็จะมาพูดคุยกับตัวละครสำคัญมากๆนะครับของเรื่องนี้นะครับ นั่นก็คือหมาม้าอิซาเบลล่านั่นเองนะครับ หรือคนที่รับเลี้ยงพวกเอมม่าเลนอร์แมนหรือเด็กทุกคนในฟาร์มเกสฟิลนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็เป็นหมาม้านะครับ หรือเป็น maid เป็นแม่บ้านหรือเปล่าแต่ตัวเหมือนแม่บ้านเนาะเป็นผู้ที่ดูแลเด็กๆในฟาร์มเกสฟิลสถานรับเลี้ยงเด็กที่สาม ในห้าแห่งสถานรับเลี้ยงเด็กในเกสฟิลนั่นเองครับผมก็ก่อนจะไปรับชมก็คลิปนี้มีเนื้อหา spoil นะครับเกี่ยวกับเนื้อเรื่องก็จะเป็นการเพราะว่าจะเป็นการพูดคุยกับ ประวัติว่ามันต้องมีเกี่ยวกับเนื้อเรื่อง แล้วก็มีการ spoil เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เยอะค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันก็ใคร ที่ยังไม่เคยดูหรือยังไม่เคยอ่านมังงะมาไปอ่านมังงะได้ในอีบุ๊กรวมเล่ม หรือจะเป็นดูอนิเมะได้นะครับง่ายๆก็Netflix Netflix Bilibili WeTV LINE LINE ที วี อะไรก็ตามนะครับ ก็ ไปดูกันก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่อยาก spoil แต่ถ้าใครแบบเฮ้ย spoil มาเลยนะครับ ชอบ spoil ชอบฟัง spoil นะครับ ก็รับชมไปเลยครับผมสำหรับประวัติคร่าวๆของมามาอิซาเบลล่ามาม่าแห่งฟาร์มเกฟิลและตัวละครหลักที่สุดที่สำคัญมากๆใน The Promised Neverland นั่นเองครับผมก็มาม่านะครับ เริ่มต้นก็คือเขาเป็นที่ผมพูดไปเกริ่นมาก่อนก็คือเป็นผู้ดูแลฟาร์มแห่งนี้ เป็นผู้ดูแลไหมแบบสถานรับเลี้ยงเด็กนะเพราะฟาร์มมันใหญ่นะเป็นสถานรับเลี้ยงเด็กที่สามดูแลพวกเอมม่าเลนอร์แมนตัวละครหลักหรือตัวละครอื่นที่ที่เป็นเด็กๆ ซึ่งหมามันอะรูปร่างภายนอกก็จะเป็นตัวละครที่แบบดูเงียบๆเรียบร้อยสง่าแล้วก็ดูเป็นตัวละครแบบดูแบบ เป็นมิตรภาพเป็นมิตรของเด็กๆ แล้วก็เป็น ที่รักของเด็กๆ แล้วก็ของทุกคนในฟาร์ม อ่ะแต่ว่าความจริงแล้วก็คือ หมาม่าเนี่ย ไม่ใช่ตัวโกง คือคือมันก็ไม่ใช่ตัวโกง แต่มันเป็นตัวละครที่ คือมันมันมันจะมีในฟาร์มมันจะมีเหตุการณ์นี้บ่อยๆก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ เด็กเนี่ยถูกถูกพาไปเลี้ยง พาไปรับเลี้ยง โดยพ่อแม่ที่อยู่ข้างนอก โดยแบบคนที่อยู่ข้างนอก คือจะมาแบบเหมือนจะมาอุปอุปการะเด็กคนนั้นออกไป ก็คือทุกครั้งที่เด็กโดนอุปการะออกไป เด็กก็จะดีใจว่าแบบมีพ่อแม่มาแล้ว เพื่อนๆก็จะดีใจ หรือเด็กคนอื่นในฟาร์มก็จะดีใจว่าเพื่อนอ่ะมีพ่อแม่มาแล้ว แต่ไอคนที่รับเด็กไปอ่ะ คือยักษ์ หมาม้าก็คือเหมือนฆ่าเด็กทางอ้อมก็คือเอาเด็กไปให้ยักษ์กินนั่นแหละนะครับ นี่คือด้านมืดของหมาม้าแล้วก็ คนที่รู้เรื่องนี้ที่หมาม้าเป็นอย่างเงี้ยมีไม่กี่คนในเรื่องในตอนแรกๆเดี๋ยวตอนหลังก็จะรู้เกือบจะหมดแล้วนะครับ ก็ มาพูดคุยกับเนื้อเรื่องหลักเลยแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใคร ผมก็เตือนอีกรอบนึงแล้วกันถ้าใครยังไม่เคยดูหรือไม่เคยอ่านมังงะก็ไปอ่านมังงะหรือไปดูก่อนนะครับเพราะคลิปนี้ spoil ค่อนข้างเยอะนะโอเคมาต่อกันเลย ก็ เรื่องหลักก็คือจะมีเด็กคนนึงชื่อคอนนี่นะครับคอนนี่เนี่ยก็จะ เป็นเด็ก ผู้หญิงอายุหกขวบนะครับ ซึ่งคอนนี่เนี่ยก็จะมีตุ๊กตากระต่ายตัวหนึ่งที่เป็นคล้ายๆกับเป็นคนที่แบบ เป็นเพื่อนกับคอนนี่เลยก็ได้ตุ๊กตาตัวนี้คอนนี่รักรักมากๆนะแล้ว วันนี้เป็นวันที่คอนนี่เนี่ยจะถูกจะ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 ได้รับการ อุปการะแล้ว หรือได้รับการรับเลี้ยงจากพ่อแม่ข้างนอกแล้ว ทางคอนนี่ก็ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็มาม่าเนี่ยก็จูงไปผ่าน ออกออกไปจากฟาร์มเพื่อไปหาพ่อแม่ แต่มันก็คือการพาคอนนี่ไปให้ยักษ์กินนั่นแหละ แต่คอนนี่นั้นดันลืมตุ๊กตากระต่ายที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าเป็นตุ๊กตาที่ค่อนข้างสำคัญมากๆสำหรับคอนนี่ คอนนี่ดันดันดันลืมนั่นเองนะครับทำให้ นอร์แมนกับ เอมม่าตัวละครหลักสองตัว ก็ได้ นำตุ๊กตากระต่ายไปให้คอนนี่ ก็คือจะเอาไปให้คอนนี่เพื่อไปแบบเป็นตุ๊กตากระต่ายเป็นตัวละครที่ค่อนข้างสำคัญเป็นของเล่นที่ที่ค่อนข้างสำคัญกับคอนนี่มากๆแต่ว่า พอไปถึงนอร์แมนกับเอมม่าก็รู้แล้วว่าที่เนี่ยมันไม่มันไม่ใช่สถานรับเลี้ยงเด็กธรรมดามันคือสถานรับเลี้ยงเด็กที่มียักษ์เป็นจุดศูนย์กลางแล้วยักษ์ก็จะจับเด็กที่โดนอุปการะ แต่จริงๆไม่ใช่มันคือเด็กจับจับมันคือการเอาเด็กไปให้ยักษ์กิน เอ็มนอร์แมนกับเอมม่าก็รู้แล้วแต่ว่าก็ช่วยอะไรคอนนี่ไม่ได้แล้วว่าคอนนี่ตายไปแล้วนะครับ แล้วก็จะหนีแต่ว่า เออแต่ว่าก็หนีไม่ได้เพราะว่ามียักษ์นะครับที่จับได้ว่ามีเสียงอะไรพอนอร์แมนกับเอมม่าทำเสียงดังทำให้ เออยักษ์จับได้นะครับหมาม่าก็รู้แล้วว่ามีเด็กมามาช่วยแน่นอน นะ นอร์แมนกับเอมม่าสุดท้ายก็หนีไปได้แต่ว่าก็ได้ดันทิ้งตุ๊กตากระต่ายน้อยที่เป็นของรักของคอนนี่ไว้ ใต้รถทำให้หมาม่ารู้แล้วว่าต้องมีเด็กเด็กในฟาร์มแน่นอนที่แบบ จะเออรู้ความลับแล้วก็จะมาช่วยคอนนี่ ครับนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับของความ dark แล้วก็เรื่องนี้ก็จะดำเนินไปเรื่อยๆแบบ สืบสวนว่าจะช่วยคนนี้ยังไงช่วยเด็กคนนั้นยังไงหรือสืบสวนว่าที่นี่เป็นฟาร์มอะไรแล้วก็จะหาทางหนีออกจากฟาร์มแห่งนี้ได้อย่างไรนั่นเองนะครับผมก็ ต่อไปนะเรามาพูดคุยเกี่ยวกับเกี่ยวกับอดีตของ หมาม้าเกี่ยวกับอดีตเป็นประวัติของหมาม้าในอดีตว่าก่อนที่เขาจะเป็นหมาม้าในฟาร์มในสถานรับเลี้ยงเด็ก ที่สามแห่งนี้ เขาผ่านอะไรมาบ้างนะครับก็เริ่มเลยก็หมาม้าตอนนั้นที่เป็นเด็กอยู่หมาม้าก็ เป็นเด็กที่ รู้ว่า มียักษ์อยู่ที่นี่รู้ทุกอย่างว่าไอ้ที่โดนอุปการะไม่ใช่มันคือโดนยักษ์กินหมาม้าหมาม้าก็เลยหาทางจะออก หนีออกออกจากฟาร์มที่นี่ แล้วหมาม้านั้นก็ได้วิ่งนะครับไปที่ป่า หลังฟาร์ม ซึ่งป่าทึบ แล้ว หมาม้าเนี่ยก็ คือหมาม้าผมบอกเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งด้านพละกำลังเหมือนกับเอมม่า ปีนแบบปีนป่ายเก่งโหนไปโหนมาได้เออแบบ มีพลังกำลังที่ค่อนข้างเก่งแข็งแกร่งอ่า ค่อนข้างแข็งแรงอืมหมาม้าเนี่ยก็เลยจะ ปีนกำแพง ขึ้นไปเพื่อจะหนีออกไปโลกภายนอก แต่นั้นมันมันก็มีกำแพงอีกชั้นหนึ่งกั้นระหว่างฟาร์มกับโลกภายนอกไว้หม่าม้าก็ถอดใจและไม่คิดจะหนีนะครับ แล้วหม่าม้าเนี่ยก็ หาทางนะครับจะหนีอยู่อยู่ตลอดเวลาบอกเพื่อนคนนี้ก็ไม่มีใครเชื่ออะไรประมาณนี้ แล้วก็หม่าม้าเนี่ยก็มีเพื่อนคนหนึ่งชื่อเลสลี่นะครับ ซึ่งเป็นเด็กผู้ชายที่ชอบเล่นดนตรีมากซึ่งดนตรีที่เขาเล่นก็จะเป็น ประเภทพวกเครื่อง เครื่อง เครื่องอะไรอะเครื่องดีดประเภทเกี่ยวกับกีตาร์ คล้ายๆกับกีตาร์อ่ะ ซึ่งเขาก็เล่น หม่าม้าเนี่ยชอบฟังเพลงที่เลสลี่ เล่นมากนะ เลสลี่ก็ร้องเพลงแล้วก็ตีกีตาร์ไปหม่าม้าก็ชอบมากๆแต่ มันมีวันหนึ่งครับที่เลสลี่ต้องจากหม่าม้าไปเพราะว่า เลสลี่นั้นถูก พ่อแม่มาอุปการะ หม่าม้าก็รู้เลยว่าเลสลี่ต้องตายแน่นอน ซึ่ง หม่าม้าก็ทำอะไรไม่ได้ เสียใจมากๆนะแต่พอเหตุการณ์นั้นผ่านมาเรื่อยๆหม่าม้านั้นก็เริ่มปล่อยวางแล้วก็ รู้แล้วว่ายังไงก็หนีไม่ได้ โดนกินอีกหม่าม้าก็เลยตั้งใจเรียนเพื่อ ให้เป็นให้ให้เป็นดาวเด่นของฟาร์ม เมื่อหม่าม้าเป็นดาวเด่นของฟาร์มนั้นก็ได้กลาย ก็จะถูกคัดเลือกจากแกนหม่าม้า ให้เป็นหม่าม้าคนต่อไปของฟาร์มแห่งนี้ของสถานรับเลี้ยงเด็ก ที่นี่นะครับ ซึ่งหม่าม้าเนี่ยก็ได้ ตั้งครรภ์หรือท้องนั่นเอง ซึ่งได้ท้องจากอะไรผมก็ไม่ทราบนะ เพราะว่า เป็นการท้องที่แบบเหมือนทำให้แบบเป็นการ ทำให้แบบ มันเกิดเด็กออกมาให้ให้มันวนเวียนกับ ไอ สภาพเดิมๆวนเวียนกับการที่เกิดเด็กออกมาจากท้องเพื่อเอาเด็กไปกินเหมือนเดิมเรื่อยๆเรื่องเด็กคนนั้นนะก็เป็นก็เป็นตัวละครสำคัญมากๆในเรื่องนี้ก็ผมยังไม่บอกเป็นตัวละครอะไรซึ่งเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเด่นมากๆนะครับ ตัวละครหลัก มากๆตัวหนึ่งนะในเรื่องนี้ก็ผมยังไม่ spoil แล้วกันก็ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูอนิเมะหรือมังงะหรือไปอ่านมังงะเอาเองนะ นะครับผมก็ นั่นแหละครับผมหม่าม้าก็เลยคลอดลูกออกมาแล้วได้กลายเป็นหม่าม้าที่นี่นะครับผมก็ นี่คือบทคร่าวๆนะครับของ หม่าม้า อิซาเบลล่าตัวละครสำคัญมากๆในเรื่อง The Promised Neverland นะครับผมซึ่ง เรามา ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ไปรับชมแน่นอนเพราะเป็นมังงะกับแอนิเมชันที่ค่อนข้างดีมากๆเรื่องหนึ่งเลยก็สำหรับคลิปนี้นะคะชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับผมก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับผมต่อคลิปนี้พอไปก่อนผมสวัสดีครับ